สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องทุกๆวันคือโอกาสครับ วันนี้คลิปเลขมงคลฮานอยครับ ประจำวันที่ 10 ครับ แต่ปัจจุบันนี้ที่ผมอัดอยู่คือวันที่ 9 ตอนประมาณ 3:40 ครับหลังจากผลออกทั้งหมดอย่างนิ่งๆแล้วนะครับ ก่อนจะเข้าไปดูในตัวเนื้อหาคลิปนะครับของทุกคน สำหรับผู้ที่เข้ามาดูครั้งแรกผมอยากฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนนะครับ เหมือนเช่นอย่างเคย ผมไม่มีการแจกสูตรในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ผมไม่มีการคิดคำนวณโชว์แต่อย่างใด ครับทุกๆตัวเลขที่ผมเกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดจากความเห็นส่วนตัวผมเองทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นแล้วผมอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทุกๆ ครั้งด้วยนะฝากกดติดตามไว้สักนิดนึงนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมสร้างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเลขมงคล ฮานอยลาว และเร็วๆนี้ครับ เดี๋ยวจะมีมงคลรัฐบาลที่ผมเข้าต่อเนื่อง กันมาแล้วนะครับ3งวดติด นะครับ3งวดติดเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีตามดูได้นะครับ ย้อนหลังในคลิปผม เอาละ ก่อนจะดูของวันที่ 10 ครับเรามาดูของวันที่ 9 ผลวันที่ 9 เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ที่ผม list มานะครับ ผมก็จะมีเลขดับกับเลขเน่าไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีผลอยู่ฝั่งขวา สุดท้ายเนี่ยผมจะมีเลขมงคลหลักที่ผมนำขึ้นมาจากประกบกับเลขมงคลรอง นะครับ แล้วมงคลรองผมเนี่ยก็จะมีมงคลรองอยู่จริงๆทั้งหมด 3 ตัวนะครับ อย่าง 6 9เนี่ยแล้วผมก็จะมี 5 ที่ผมบอกแล้วว่าผมมักจะเป็น 3 แถว แต่ผมก็ บีบให้พยายามตัดออก แต่มักตัดทีไรเนี่ยไอ้เลขเนี้ยมักจะมานะหลาย3งวดแล้วนะครับไอ้ผมตัดทีไรเลขเนี้ยมักจะเข้าประกบทุกทีเลย ไม่เป็นไรครับ ตามไหนตามนั้น เรามาดูพิเศษครับ กวาดตามองครับ กวาดตามอง นะกวาดตามองเลขดับก่อนเลยนะมี 7ไหม สั้นๆก่อนเลยครับ ไม่มีครับ ดับ 7 ดับสนิทนะครับ ดับสนิททั้งพิเศษปกติและ VIP ทุกหลัก ทุกหลักนะครับ นั่นหมายว่า ดับผมสำแดงฤทธิ์แล้วนะครับสำแดงฤทธิ์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะเอาละ ในเมื่อเรามองเลขดับเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเมื่อทุกคนมองตัดเลขดับแล้วเรามาดูในส่วนของเลข มงคลกันดีกว่านะครับ6045ครับ6045นะครับ มีสีให้เห็นมีศูนย์ให้เห็นและชัดเจนครับ และชัดเจนครับ0660ครับ ชัดเจนนะครับ0660นะครับ แล้วก็มีสีให้เห็นอยู่นะครับ มีสีให้เห็นอยู่นะ0ก็มา เลข5ผมบอกแล้วนะครับ ถ้าผมจับอีกแถวหนึ่งตรงนี้ ไม่น่าพลาดที่จะโดน4 5ไม่น่าพลาด ถ้าใครชอบเลข4เลข5แล้วจับประกบ รับทรัพย์ครับ รับทรัพย์ครับ พูดกันง่ายๆเลยนะ พูดกันง่ายๆเลย มองกันเห็นอยู่ นะ โอ้โห แวบตาเดียว อ่ะไม่เป็นไรครับเพราะมาดูสั่งปกติครับ95นะมี9ในการจับประกบไม่มี5 3 4เกิดความมงคลครับสำหรับเลขมงคลหลัก3 4เต็มๆกันไป นะครับถ้าใครหยิบจับแล้วชอบนะครับก็เกิดความมงคลอย่างแน่นอน นะถัดมา VIP ครับ VIP 448ครับผมไม่มีเลข8เข้ามาประกบนะเพราะฉะนั้น VIP ไม่สำแดงไม่ออกมาแม้ว่ามงคลหลัก4ผมจะเข้าอีกแล้วนะครับแต่ ไม่มีการจับคู่ติดเลย37ครับมี3จริงอยู่ แต่ผมไม่มองเลข7ซึ่งผมให้เลข7เป็นเลขดับครับนั่นหมายความว่า VIP ไม่เกิด VIP ไม่เกิดครับเกิดพิเศษแต่ปกติ3ตัวไม่ค่อยเฉียดครับ ไม่เฉียดเลยก็ว่าได้มีตัวนี้ที่ มีเอี่ยวแต่ก็ไม่ได้ตรงๆอะไรแต่อย่างใดเอาละครับ ไม่รอช้าครับไปดูเลขวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยประจำวันที่10แต่ก่อนจะวันที่10ครับผมฝากนิดนึงก่อนกิจกรรมที่ผมพูดถึง ฝากกดติดตามนะครับ YouTube นะครับแล้วก็ Facebook ของผมนะครับแล้วไปทายผลหวยลาวได้เลยนะครับทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ฟรีๆครับทายแล้วทายฟรีเลยนะครับแล้วก็มีเอี่ยวถูกบนล่างไงผมให้หมดนะครับให้หมดซึ่งล่าสุดเมื่อวันศุกร์กิจกรรมนี้นะครับไม่มีคนถูกนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทายนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทาย นะครับแต่ก็ยังไม่ถูกนะทายกันเยอะๆครับแล้วเดี๋ยวจะเจอ ถูกอย่างแน่นอนนะอ่ะเราไปดูในส่วนของวิเคราะห์เลขมงคลที่คุณทุกคนรอคอยนะครับวิเคราะห์ เลข มงคล ฮานอยครับประจำวันที่10เดือน7ครับ2565ครับ ไปอย่างรวดเร็วครับมงคลหลักผมชอบเลข2ครับเลข3เลข4และเลข5ครับไล่มาเลยครับ ยังสวยอยู่นะครับในส่วนของเลขต่ำ ยังสวยอยู่ครับในส่วนของเลขต่ำ เลขเน่าครับ หรือ มักจะเรียกว่าเลขดับ หลักหน่วยครับ หลัก10แล้วก็ หลักร้อยเน่าจริงครับลายมือผมเนี่ยแหละครับเน่า <laughs> อ่ะมาต่อครับ ผมมองเลขเน่าครับเลขที่ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดผมมองเลข0ครับ นะผมมองเลข0กลับมายืนพื้นที่เลข0ก่อนนะฮะแล้วก็ ในส่วนของ มงคลที่ผมจะจับนะครับผมจับ2แถว อย่างเช่นยังเคยก่อนนะครับคือ28ครับ38 48 58และ29ครับ39 49และ59ครับ 3ตัวหรือแถวที่3ที่ผมมักจะเอามาใช้ตรงนี้ นะเอาไปใช้ตรงนี้ติดตรงนี้ได้นะครับนั่นคือเลข7ครับ ผมมองเลข7อยู่ในส่วนของแถวที่3นะ แต่ผมให้มาอยู่ในส่วนของ3ตัวไปแล้วกันเป็น7 6 2ครับและ7 4 6น่าสนใจอยู่ครับน่าสนใจอยู่เพราะฉะนั้นผมมองในส่วนของผลพิเศษครับ ปกติครับแคปได้แคปครับ VIP เหมือนเช่นอย่างเคยครับ นะครับ แต่ละส่วนไม่ค่อยเกี่ยวกันเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นในส่วนของแต่ละส่วนว่าจะเป็นผลนะครับเลขดับเลขชุดแล้วก็3ตัว นะเป็นอย่างนี้กันทุกๆครั้งครับสำหรับวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยประจำที่10ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับชื่อช่องผมช่องทุกๆวันคือโอกาสผมอยากให้ทุกคนเปิดโอกาสให้กับตัวเองครับ เปิดโอกาสวิ่งเข้าหาโชคและดวงชะตา นะครับ มันดีกว่าครับดีกว่านั่งเฉยๆแล้วรอให้โชคชะตาวิ่งเข้ามาเอง ยากครับที่จะเกิดผล ไม่ว่าไงก็ตามครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้คลิปเลขมงคลฮานอยขอลาไปก่อนครับขอให้ทุกคนที่ฟังอยู่จนถึงตอนนี้วินาทีนี้ปังๆเฮงๆทุกคนครับสวัสดีครับ